ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนเสียบตูด เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้าไก่ย่างถูกเผาเอ้าไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนเสียบตูด มันจะโดนเสียบตูด เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา น้องมุก ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เรา เสื้อนะ ทำไมมันชอบแย่งกันใส่เนี่ย
ย่างถูกเผา มันจะโดนเสียบตูด มันจะโดนเสียบตูด เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ จอจานใช้ดิชอชิงตีดัง ซอโซ่ ซอโซ่อะไรลูก ชอกระเชออะคะ ยอหญิงอะลูก
กับข้าวซื้อมาเยอะแยะ
ดอชดาล่ะคะ
กินหมดเหรอ
ดอชดาอะไรลูก ตอมันตักอะคะ ถอฐานนะคะ เฮ้ยเก่งจังเลยทอนางมุนโททอนางมุนโทอะไรลูก เอ้ยทอผู้เฒ่าอะคะ อุ้ยเก่งจังเลยชอกระเชออะลูก นอนเนนะคะ อุ้ยเก่งจังเลยดอเด็กอะคะ อืมต่อเต่าอะคะ ต่อเต่าอะไรนะคะ ถอถุงอะคะ โอ้โหเก่งจังเลยทอทหารนะลูก โอ้โหทอทงอะคะ ทอ
นม
ยอหญิงอะคะ โอ้
โซฟาคุยไม่ได้เลย
แม่
เอา
นอนหนู นอนหนูอะไรอะคะลูก เอ้ย
ได้ไงวะ
บอใบไม้อะคะ บอใบไม้ โอ้โหปอปลาคะ
ปอปลา
โอ้โหผอพึ่งอะลูก โอ้โหฝอฝาลูก โอ้โห
อุ้ยได้ไงวะ
พอพานนะคะ โอ้โห ฟอฟันนะคะ
พอฟันไปแล้ว
ปอสำเภาลูก โอ้โห มอม้าลูก โอ้โหยอยักษ์อะคะ อู้
รู้ได้ไงวะ
รอเรือลูก อู้ลอลิงอะคะ โอ้โหวอแหวนนะลูก โอ้โหสอสลาลูก
อืม
สอฤาษีอะคะ สอฤาษีอะคะ
อืม
โอ้โห สอเสือลูก หอหีบลูกหอหีบ โอ้โหดอจุฬาลูก
เนาะ
ผ้าขยองออ่างออ่างอะไรนะลูก
อ่ะสุดท้ายฮอนะพูก
ฮอนกฮูก
เออ
เอ อเก่งจังเล
เก่งเอาที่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 
ย
เอาที่
เก่งจังเลย
มันจะขี้มันจะขี้
ไหนไหนไหนมาหอมแม่ด้วยลูก
โอ้ปล่อยมันจะขี้อย่างนั้นนะมันจะขี้
หอมแม่ทีนึงเก่ง อือหือเก่งจังเลย
ขอโทษได้จริงๆนะ